สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Star Wars Republic Commando ครับเป็นเกมแรกที่ผมได้เล่นลงในช่องนี้แล้วก็ถูกลบไป เพราะว่าก็นานมาแล้วก็ไม่รู้ว่าลบเพราะอะไรนะครับ งั้นเพื่อย้อนวันวานเราไปกันเลยครับ New Game The Beginning โอ้ตื่นเต้น
Welcome, little one.
ยินดีเจ้าตัว เล็ก
This is your first day.
นี่คือวันแรกของที่เธอลืมตาขึ้นมา
Your destination will be RP
โอ้โห จุดมุ่งหมายของเราจะอยู่ที่
01/13.
RC 01138
We expect great things from you.
เรา รอคอยสิ่งที่ดีที่สุดจากเธอ เฮ้ยคุณจะมารอคอยผมเลยผมอะผมไม่รู้เลยผมจะอ้าวแม่ผมไม่อยาก อยู่ที่นี่แม่
You have been born into dangerous times, a sharp mind
<laughs> เธอ เกิดในเวลาที่อันตราย
are the key to survival.
ต้องใช้สติปัญญาถึงจะรอดได้ A sharp mind to survival
But as often as not,
จ้ะ ครับ แต่ก็ ไม่ใช้
it will be your inherent physical traits
ขนาดนั้น นายต้องใช้ทักษะการทางกายภาพด้วย โอ้เย่โอ้ เฮ้ย ชอบโคลนมาก
And in this regard, you will be superior to your more common brethren.
เอ้ ย โอ้จะเทพกว่าคนอื่นไหนๆในที่นี่ จริงแล้วผมเทพมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมไม่อยากเรียนอยู่นี่ครับ ผมอยากจะเป็นด็อกเตอร์ <laughs> ดีฮะ หมวกโคลนผมชอบ มาก
For you are a commander,
เธอคือหน่วย คอมมานโด
an elite unit,
Elite Unit
something truly special.
เป็นหน่วยพิเศษ โอ้โหทำไมกราฟิกสมัยก่อน
Your weapons, your armor,
อาวุธของนาย เกราะ ของนาย
and most importantly,
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
your brothers.
พี่น้องของนาย คือ ผมพากย์เป็นภาษาเขาเรียกว่าภาษาเขาเรียก
The Eifer of our world
ว่า
hunt in pods to bring down much larger prey.
อุ้ยนี่ไงนี่ไง เอ้ย ช่วยกันซึ่งกันและกัน โอ้ โหดีไงโอ้โห
So too shall you join the three brothers and become fierce hunters for the Republic.
เพื่อที่จะได้เป็นสองพี่น้อง เพื่อป้องกัน
Now,
ต่อ Republic
join your pod
ไปเตรียม ตัว
and embrace your destiny as their leader.
Embrace your destiny เตรียมตัว ค้นพบค้นคว้า
Join Delta Squad.
หน่วย Delta Squad
Delta 40, your foundation,
นี่คือ 40 ผู้ร่วมก่อตั้ง
a pure and uncomplicated soldier.
เป็น soldier ธรรมดา
62,
และหน่วย
the heart and soul of your team.
62 เป็นหัวใจและก็วิญญาณของทีมนี้
And 07,
แล้วก็ 07
the fiercest hunter of all your brothers.
เป็นนักจัดการนักฆ่าที่ โหดมาก
You are each a piece of a whole person,
นายคือต่างคนต่าง
and the Republic
คือสิ่งเดียวกันชิ้นเดียวกัน
will call you to defend and give your lives
และ Republic จะเรียก นาย
if need be.
แล้วไปช่วยพวกเขา คือเป็นเนื้อเรื่องของในของ Star Wars ในส่วนของที่หน่วย Republic ได้สร้างกองทัพโคลนเพื่อมาจะมาปกป้องโคลนไอ้พวกดรอยนะครับ จ้าครับ เอายานลงมาแล้วครับ เอาพร้อมไปครับผม โอเคโอเคไปไปไปยานใหม่แล้วไปไปขึ้นไปไปเร็วเอากระสุนใส่ให้เรียบร้อยเร็วเร็วเร็ว Let's go let's go ท่านครับเดี๋ยวเราจะแยกกันไปนะครับเดี๋ยวเจอกันที่นั่นที่ Geonosis นะครับผมเจอกันอีกที่หนึ่งข้างฟากนั้นครับ The Clone Wars ครับ War has come to the galaxy สงครามได้มา กาแล็กซี่นี้แล้วจักรวาลนี้แล้ว The Republic Secret ความลับเอาของอาวุธของ Republic ก็คือ Clone Army ได้ปล่อยตัวลงไปเพื่อที่จะสู้กับ Droid เขาเรียกว่าถูกปล่อยออกสนามรบให้สู้กับ Droid Far above the carnage The Elite Commandos of Delta Squad prepare for their first mission คือก็เราเป็นคนหน่วยคอมมานโดพร้อมที่จะออกปฏิบัติการภารกิจแรกนั่นเองนะครับ Zero Hour Clone Wars Geonosis ผมมีนิยาย2เล่มยังไม่ได้อ่านเลยครับเนี่ย อ่านแต่ Warcraft เยี่ยม โอ้เต็มตัวเต็มตัว คือถึงกราฟิกจะไม่สวยแต่ผมชอบความเขาเรียกว่าความคลาสสิกของเกมนี้คือเกมนี้ผมเล่นตั้งแต่สมัยตั้งแต่ปีที่ออกมาคือผมชอบแล้วก็รักเกมนี้มาก นั่นคือทำไมผมถึงเล่นเกมนี้แล้วก็ลงใน channel ตั้งแต่สมัยตอนที่เพิ่งเปิดแนวใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Geonosis 38 ฉันดีใจที่ได้เห็นว่านายออกมาจากที่ฐานแล้ว ฉันจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ภารกิจกับนายนะ ว่านายจะทำอะไรต่อไปนี้ เมื่อนายถึงพื้นแล้วนายจะรวมตัวกับDelta Squad ใน หน่วย6 <laughs> 62หาเขาแล้วก็ลิงก์กับเขา โอเค โอเค แล้วหาซันแฟกแล้วจัดการเขา ฉันจะให้คำสั่งแล้วก็อธิบายระหว่างทาง ขอให้โชคดีคอมมานโด นี่ฮะ Extreme Prejudice Geonosian Chief Lieutenant Sunfac must be eliminated เขาบอกว่าหัวหน้าจ่าของ Sun ชื่อว่า Sunfac เนี่ยต้องถูกจัดการนะครับ หน่วย Delta Squad ก็คือพวกเราคือได้ไปจัดการต้องไปจัดการเขาเพราะเขามีเหมือนกับว่ามี War Tron คือเป็นหัวหน้าที่จะส่งกองทัพไปสู้ ก็เราก็ต้องไปจัดการเขาครับ โอเคครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยตรงนี้แล้ว เรียบร้อย บ๊ายบาย <laughs> ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปหาหน่วย62 ก่อนครับ ทหาร 62 ของเรานะครับ ไปครับ โอเค ด้านซ้ายก็คือจะโชว์เทคโอ้ยวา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 ยโอเค ไป ไปครับ เอาเร็วๆครับ เร็วครับ รอรอจ้ารู้แล้วว่าซันแฟกต้องไม่ตายครับ โอเค thank you Delta Lead เป็นอะไรไหมนายถูกยิง เร็วเร็วเร็วนายสามารถไปฮิวได้ เออ ครับ รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ เฮ้ รู้แล้ว เฮ้ย บอกว่ารู้แล้ว รู้แล้ว ฮิวแป๊บ โอเค เกมนี้ฮิวอย่างมันนะ โอเคครับ โอเค นี่คือกระสุน คือ 100%แล้ว นายพร้อมที่จะรบแล้ว ถอยไปแล้ว ถอยไปเร็ว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง รีภูมิมาแล้ว ลงพิมพ์มาแล้ว ลงพิมพ์มาแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยรอยเยอะมาก ไปดีกว่าครับเดี๋ยวเราต้องไปจัดการตรงนี้นะฮะ ตรงนั้นเดี๋ยวเราให้โคลนของเราจัดการนะครับไปครับ นี่ฮะ ลอยลอยจ้าแก ลอยฉันอยากเป็นเจไดเว้ย แต่พ่อฉันแบบนะไม่ให้เป็นไง ดีมาก38โอเคเข้าไปเลย เฮ้ยนั่งไงนั่งไงหนุ่มคอมมานโดโหพระเจ้าช่วยฉันได้ยินว่าพวกเขาเจ๋งมากเลยนะเย่เย่เย่ครับขอบคุณครับผมเจ๋งครับขอบคุณครับ เราใกล้ถึงพื้นที่ของศัตรูแล้วครับเตรียมตัวครับ โอ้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 อย่านะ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 หน่วยโคนทุกคนระวัง นายนี่หน้าตาดีอ้า โอ้ไม่น่าชมเลยชมทีตายเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ยจิ้วจิ้วจิ้ว นี่แหละเกมยิงปืนแบบนี้ผมชอบ โอเคครับใกล้ถึงแล้วฮะเฮ้ยอะไรแล้วมาอ้าอ้าอะไรโอ้ตกใจอยู่ดีมาอ้าเฮ้ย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 ยิงระเบิดก่อนเฮ้ยไม่ระเบิด ทิม ทิม <laughs> โอเค อุ้ย เร็วครับเร็วครับ โอเค โอ้รู้สึกว่าพวกนี้ฆ่ายากมากแล้วจะสั่นอะไรตั้งนานเนี่ยปะโถเอ้ย โอเคครับเดี๋ยวรู้สึกว่าข้างหน้านี้จะมีจุดที่เป็นยิงตัวยิงปืนนะครับเราต้องปาระเบิดเข้าไปในบังเกอร์ตรงนี้นะฮะคว้างระเบิดไปแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ ดีมาก38ลาก่อนพวกร้อยหน้าโง่ โอเคครับผมลงไปข้างล่างนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็ นั่งนะครับ โอเคฮะ ไปครับ ไปรู้สึกว่าหน่วย62จะอยู่ใกล้ๆนายแล้วอ๋อ62วู้ฮู้ โอเคครับ เจอ62แล้วฮะเจอพวกพ้องเราแล้วครับวันนี้62 62พร้อมแล้วครับท่าน ดีมาก ลิงฮัทละลิงฮัทละ โอเคครับจัดการพวก troop ตรงนี้ก่อนนะ โอเคครับแล้วก็วางระเบิดตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะผ่านไปได้นะครับ โอเค
I need you to demo that bunker for me.
สกอตฉันอยากให้นายวางระเบิดตรงนั้นหน่อยไป ได้เลยครับผมเอาไปเดลต้าไป
Explosive solution.
เฮ้ ผมต้องการการคุ้มกันครับ
Just get us inside without killing the squad, okay, Scorch?
โอเค พอวางแล้วอย่าลืมออกมานะไม่งั้นตายสกอต อย่ามาทำอะไรอย่าทำอะไรอย่า พร้อมแล้วครับพร้อมให้ระเบิดแล้วครับโอเคถอยไป ถอยไป เรียบร้อยมาเรียบร้อยครับไปครับ เอ้ยอย่า โอ้ย advisor รู้สึกว่าเราเจอ heavy หุ่นยนต์ตัวใหญ่เลยจัดการให้หน่อยครับเปียวแป้วแป้ว thank you อุ้ยตัวอะไร thank you เรียบร้อยครับ ผ่านไปได้ด้วยดีครับจัดการเรียบร้อยโอเคเราจะเข้าไปข้างในฐานของมันแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวฉันจะให้ข้อมูลต่อจากนี้นะเตรียมตัวนะ ไปเจอข้างใน โอเคครับ Watch each other backs in here จำไว้ ก็คือเป้าหมายของเราคือต้องจัดการ Sun Fac เดี๋ยวนี้ แล้วก็ไป rendezvous คือรวมตัวหา 40 เราเจอ 62 นะฮะ ขาด 40 นะครับ ไป 40 น่าจะอยู่ข้างบนนี้ 62 นายชื่ออะไรอ่ะ ผมชื่อ 62 ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าสกอตโอเค เมื่อกี้คุณเห็นไหมอ่ะ ไอ้แมลงวันที่ แมลงวันจ้ะโอ้ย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 โอเค เขาบอกว่า 62 อยู่ข้างหน้าประตูนี้ครับ ให้วางระเบิดแล้วก็ถอยไป เอาเลย ไปเลย เดี๋ยวตะ ครับผม นี่ฮะ ต้องการปกป้องป้องกันหน่อยครับโอเค ประท้วง เขียวเขียวแดงหรือแดงเขียวดี <laughs> อย่าทำให้ตัวเองระเบิดตายก็พอสครอช โอเค พร้อมให้ระเบิดแล้วครับผม It's all your boss ถอยไป เรียบร้อย นี่ 40 ครับ 40 เท่มาก นี่ อัพโหลดแล้วก็ลิงก์อยู่กับคุณแล้วครับ นี่ 40 โอเค โอเค ให้งาน 40 นะครับ เพราะว่าเขาเก่งในเรื่องของการพิมพ์คอมมากเลยครับ ไป ตอนเด็กๆพิมพ์ดีดบ่อยก็เงี้ย โอเคฮะ รู้สึกว่าเลือดของพวกเรานี่จะสีเหลืองกันหมดแล้วนะฮะ ยกเว้นผมนะครับ หน่วย leader คือเลือดเขียวอยู่คนเดียวเลย <laughs> ลูกน้องนี่เลือดเหลือง เดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปนี่ก่อนครับ โอเค กรอบบังพังแล้ว โอ้ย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 อย่านะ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  โอเคครับ ไป ไอ้หนู40ไป ไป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  เดี๋ยวผมจัดการให้ ไประวังสกอตระวังระวังระวัง เฮ้ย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  นี่ไปไหน ไปไหน โอเค ไป 62 ไป อันนี้ชื่อฟิกเซอร์นะครับ นี่ชื่อสครอชเดี๋ยวผมจะเรียกเป็นชื่อแล้วกัน ชื่อเรียกเลขมันเรียกเลขมันยากเหลือเกิน โอเค ฟิกเซอร์กับสครอชนะครับ ใกล้แล้วใกล้ใกล้ไปถึง hangar ละ hangar คือคล้ายๆจุดที่พวกซันแฟกอยู่นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะให้ฟิกเซอร์ไปฟิกเซอร์จัดการ ป้องกันด้วยครับ เยี่ยมกระสุน โอเค เราต้องจัดการซันแฟกหัวหน้าของพวกมันนะ ใกล้แล้วครับใกล้ละ2 วิ2 วิ โอเค green หมายถึงไป สีเขียวหมายถึงรอด โอเคครับ รู้สึกว่า โอ้โห ยืนเคารพเลยมานี่ เรียบร้อย เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ยดอยดอยดอยยิงระเบิดยิงระเบิด โอเคครับ ด้านล่างมีอีก โอเค เราเจอยานของฝั่งพวกมัน โอเคครับ รู้สึกต้องระเบิด ระเบิดไม่ให้พวกมันหนีไป โอเคฮะ เราต้องสั่งให้ฟิกเซอร์ระเบิด เอ้ย ไม่ใช่ สกอต สกอต ระเบิดแล้วสกอต โอเคครับผม สกอตเตรียมตัวแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค ดีดีดีเก่งเก่งทุกคน เก่งเก่งเก่ง เอ้ยทำไมไม่ตายล่ะ ฮะฮะฮะโอ้โหโอ้โห พร้อมแล้วครับ38โอเคเอาเร็ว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 โอเคถอยไป เรียบร้อยครับ โอ้ยมากันเยอะมากมากันเยอะมากไปเร็วไปเร็วเข้าข้างในเร็ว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 โอเครู้สึกว่าตรงนี้มืดนะครับต้องเปิดไฟ โอเค มืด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  โอเคครับเปิดเป็น Night Vision หมด โอเคเรารู้ ทำอะไรตรงนี้ ฮะ ทำอะไรตรงนี้ฮะ เสียบเลยฮะ ฮะ ฮะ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 โอ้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 ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเรียบร้อยครับโอ้ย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 หัวหลุดแล้วยังยิงต่อเดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับไปไป let's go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  people let's go people ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ยยืนเฉยเลย แล้วจัดการยานเร็วเดี๋ยวซันแฟกหนีไปได้ เอาเร็ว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  โอ้ยโอ้ยมันมั่วมากมันมั่วมาก เฮ้ยตัวแมลงนี่มันเยอะเหลือเกินอ่ะ แล้วอย่าให้เขาแทงอย่าให้เขาแทงเพื่อนเขานี่ทำอะไรทำอะไรจะแทงอะไรจะแทงอะไรจะแทงอะไรฮะไอ้หนูโอ้โห สกอตทำไมหลบแล้วให้ฟิกเซอร์ทำอ่ะลูกฮะ เฮ้ยโอเคครับ เรียบร้อยครับผ่านครับผ่านครับโอ้ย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 โอเคฮะ โอเคครับ เขาบอกว่าให้เราต้องพาลูกน้องของเราไปจุดของที่เรานัดหมายให้ได้ครับ โอเคฮะไปครับ เขาบอกว่าซันแฟกนั้นอยู่ข้างใต้ล่างชั้นล่างเรานะครับเราต้องจัดการเขาไว้ได้นะครับ โอเค โอเคครับรู้สึกว่าเขามีกองทัพเตรียมพร้อมสำหรับเราครับข้างล่างนี้ โอ้ยนี่กองทัพเหรอเนี่ยน้อยจัง โอ้ยน้อยจังน้อยจัง น้อยจังเลย เรียบร้อยครับ โอเคฮะทางนี้ครับไปครับ โอเครู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องลงไปด้านล่างนะฮะ ต้องไประเบียงนะครับลงไปด้านล่างเพราะเป็นห้องของซันแฟกนะฮะหัวหน้าของพวกมันนะครับไปครับ The Strength of Brother โอเครู้สึกว่า07จะอยู่ใกล้ๆเราครับโอ้โหนี่ไง07โอ้ยนี่โอ้โห07โหดมาก07พร้อมแล้วครับผม
Getting acquainted with the locals, eh, Sev?
ชื่อเซฟนะครับชื่อเซฟ
Where's Sun Fac?
โอเคไหนซันแฟกอยู่ข้างในครับไม่ต้องห่วงครับ ผม set target ไว้ให้แล้วครับนี่ครับ เขาบอกให้ยิงกระจกนะฮะทุกคนพร้อมนะเซฟพร้อมนะครับโอเค3 2 1ยิง ไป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 อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีไอ้กระสุนหมดปะโถไอ้กระสุนหมดปะโถเอ้ยนี่ เร็ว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 เราต้องอย่าให้เขาหนีไปได้เร็วเร็ว ขอย้ำอย่าให้ซันแฟกหนีไปได้โถเอ้ย โอ้ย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 ซูเปอร์ดัดดัดดัดดอยเฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์ดัดดัดดัดดอย กระสุนก็หมดด้วยนะจัดการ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 ไปแล้วจัดการไปโอ้ยกระสุนกระสุนเดี๋ยวเติมกระสุนก่อนแป๊บนึงโอ้โห โอเค โอเคครับกระสุนหมดนี่เกือบจะตายแล้วนะ โอเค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 ครับเราต้องไปจัดการซันแฟกให้ได้ฮะอยู่ข้างหน้าเรานี่ครับ
Breach that door, Delta.
เร็วๆ พังประตูนี่เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจัดการ battle droid ให้ โอเค เร็วเรียบร้อย โอเค โอเคครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอเคไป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  fire hole fire hole โอเคครับ ไปแล้วเราเข้ามาข้างในแล้วเร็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 วเฮ้ยโอเค นั่นไง โอ้ยโอเคเขาบอกว่าให้เราให้07ให้เป็น sniper ครับ07 เซฟจัดการ โอเคครับเร็วอย่าให้เขาหนีไปได้เร็ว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  เร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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  อย่าเร็วเซฟยิงเร็วเซฟ คุมกันตรงนั้นเร็ว เร็วเซฟยิงเร็วเซฟเร็ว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 มันจะบินหนีแล้วเร็วเร็วเร็วยิงเร็วยิงเร็วอย่าให้มันหนีดีดียิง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 เออยิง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 อีกยิงยิง อู้เรียบร้อยเก่งเก่งมากเจ๋งอุ้ยอุ้ยอู้หู เย้ ผมชอบกลิ่นนี้จังเลย ฉันได้กลิ่นเมืองนี้ถูกไหม โอเคครับ subject terminate ถูกจัดการเรียบร้อยแล้วครับ นี่โอเค ครับเรียบร้อยครับ confirm ครับแต่ยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็น Sun Fac นะครับ โอเคแต่ยังอย่าเพิ่งเฉลิมฉลองครับอย่างที่รู้ หน่วย36เขาคือต้องไปจัดการโรงงานของ droid ที่สร้าง droid แต่เขาหายไป รู้สึกว่าเราต้องไปทำแทนนะครับต้องลงไปด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างนี้มีโรงงาน droid นะครับผม โอเคครับ Infiltrate the droid foundry ครับโอเคครับ โอเคฮะเราต้องไปจัดการของหน่วยที่แล้วที่เขาทำไม่สำเร็จนะครับไปครับ โอเค เราได้รับข้อมูลแล้วว่าข้างล่างนี้มีโรงงานสร้าง droid อยู่ข้างใต้นี้ ยังไงซะรู้สึกว่าเราได้รับการเคลื่อนไหวมาจากข้างใต้นี้รู้สึกว่าฉันอยากให้พวกนายต้องระเบิดข้างในเพื่อที่จะไม่ให้มันมีเกิด droid ขึ้นมาแบบครั้งนี้อีกแล้ว ต้องไปจัดการตัวพลังงานมานะครับ รู้สึกว่ามันทำให้ jamming device คือรบกวนสัญญาณเราถ้าเกิดเราทำลายเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้งานต่อไปว่านายจะทำอะไรนะครับยังไงก็ระวังตัวด้วยยังไงก็นายตอนอยู่กับแบบ สัญญาณหายครับ พวก Warriors คือเอาง่ายๆคือเขาให้เราไประเบิดตัว jamming device นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีคลื่นสัญญาณรบกวนแล้วก็ทำลายโรงงานfactory droid นะครับอ้าวไอ้หนูโถ่เฮ้ย sniper ครับ เรียบร้อย press 3 to equip DC 17 sniper mode โอ้ยแลมเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะสั่งให้ลูกน้องจัดการเร็ว เดลต้า ทำการระเบิดประตู วางตัวระเบิดครับเคลียร์ ไปครับเฮ้ยเอ้ยโอ้ย โอเคประตูเปิดแล้วครับไปไปไป โอเคโอ้ย รู้สึกแถวนี้นี่ได้กลิ่นน้ำมันเต็มเลยครับ อบอวนไปหมดนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  อุ้ยอุ้ย ฉันได้ยินเสียงเครื่องจักรข้างล่าง ฉันว่าเรามาถึงที่แล้วล่ะ หมายความว่าเราต้องจัดการพวกแมลงสาบพวกนี้ใช่ไหมครับดูสิ่งที่นี่สิ เดี๋ยวรู้สึกว่ามีmultiple target นะครับมีเป้าหมายเยอะมากอยู่บน สะพานนะทางนั้นแล้วก็ได้เวลาเปียง เปียงฉันเห็นแมลง โอเคครับ save ครับไปครับอ๋อเหลือตัวหนึ่งเฮ้ยทุกคนเหลือตัวหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อยครับตายแล้วฮะ Let's go let's go form up team ไปไปไปโอ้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 ยเสียงไม่ค่อยดีเลยรู้สึกว่า ข้างบนนี้โอ้โหสนามรบกันมันมากข้างบนนะครับที่ถึงสั่นลงมาถึงข้างล่างขนาดนี้ โอเคครับลงไปตามมาตามมา form up โอ้โห ที่นี่ทำไมความรู้สึกแปลกๆมากเลยครับ ทำไมมันถึงมีแบบเนี้ย โอเคครับ โอเค โอ้โหไข่เต็มเลยฮะ โอเค อย่าไปโดนมันนะโอ้ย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 นั่นไงบอกว่าอย่าไปโดนมันไอ้เซฟเซฟมาเร็วเซฟเซฟมาเร็ว เราให้เซฟเป็น sniper นะครับบอกว่าอย่าไปโดนไข่อันนี้ก็เหยียบจริงๆเลยเนี่ยยิ่งห้ามยิ่งทำมาโถเอ้ยฮะโถ ก็เข้าใจแล้วครับยิ่งห้ามยิ่งทำอะครับยิ่งห้ามยิ่งยุอะครับ <laughs> จ้ะแล้วมันมากันเยอะเลยนะปะโถเอ้ยสกอชไป Fixer ไปเราจะให้เซฟเป็นหน่วยยิง sniper ตรงนี้โอ้ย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 เดี๋ยวเราใช้ปืนพกด้วยครับใช้ปืนพกด้วยฮะเพราะว่าพวกนี้นี่มันโอ้ย thank you thank you หลายๆโอ้ยใช้ปืนพกเดี๋ยวเรายิงระเบิดตรงนี้ก่อน โอ้ยไประวังระวังระวัง เรียบร้อย ยิงระเบิดทีเดียวก็ตายกันหมดตรงเนี้ย เรียบร้อยครับเอา Fixer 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 ไม่ Fixer ใกล้ตายแล้วเลือดสีเหลืองเลยโอเค เอา Fixer ประจำที่ เร็ว โอเคนั่นไง jamming device รู้สึกว่ามันถูกป้องกันโดยโล่นะแสดงว่ามีศูนย์เขาเรียกว่าแผงควบคุมโล่อยู่ตรงนี้เราต้องระเบิดมันก่อน โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะให้ Fixer กับ Fixer อยู่ตรงนี้นะฮะส่วนเซฟกับสกอตนี่ตามผมมาครับเซฟสกอตตามมา เร็ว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 โอ้โหโอ้โหรู้สึกว่ามันทำให้ผมมองไม่เห็นนะฮะ โอ้ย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 มาเยอะมากมาเยอะมากมาเยอะมากโอ้ยมาเยอะมากโอ้ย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 โอเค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 ครับโอเคครับโอ้ยใกล้ตายใกล้ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้หนูมาเยอะดีๆสิ โอ้ยมันไม่ตายแล้วมาโถย โอเคครับโอ้โอ้โอ้อย่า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 โอ้โหมาอย่างเยอะเซฟเซฟมาแล้วเซฟเซฟเซฟ โอ้ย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 โอเค เดี๋ยวเราให้62ตามมาสกอตตามมาสกอตสกอตตามมาสกอตโอ้ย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 เราโดนแทงเราโดนแทงโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 มาเยอะมากมาเยอะมาก โอ้ยกระสุนหมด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 โอ้ยโอ้ยโอเคครับเราให้สกอตทำงานตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำแผงควบคุมนะครับยกเลิกไม่ให้ มีโล่ป้องกัน jamming device นะครับเราจะได้พัง jamming device ได้นะครับ โอเคครับเร็ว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 รู้สึกว่า62ใกล้ตายแล้วฮะ เอ้า62ล้มปะโถเอ้ย เอ้ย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 62ล้ม62ล้มทุกคน62ล้มปะโถเอ้ย โอ้โห โอ้โห62ล้มโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตัวเองนะแป๊บนึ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 งนะ62 62ฟื้นมาก่อนแล้ว62ปี๊บปี๊บปี๊บไป62ไปเร็ว62โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย มาเร็ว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 62มาเร็วมาเร็ว62มาเร็ว โอเคโอเคครับ62มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเราจะให้เซฟออกมา มาตรงนี้มาเร็วมาเร็วมาตรงนี้มาตรงนี้เร็ว โอเคโอเคครับโอเคครับ62ไป62ไป62 62เอ้ย40 40โอ้ย สับสนนั่น62 40เนี่ยโอเคครับตอนนี้ผมวางระเบิดโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวรอให้62วางระเบิด62วางระเบิดเร็วโอ้ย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 มาเยอะมากครับมาเยอะมากมาเยอะมาก โอ้โหโอ้โห เร็ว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 โอ้ย62 62โอ้ย62เร็วๆนะ62วางระเบิดเร็วๆนะ62โอ้ยรู้สึกมาเยอะมากครับ วอลพวก warrior นี้มาเยอะมากจริงๆฮะ โอ้ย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 07 07 07หลับ6 6 40 40ไปชุบ07แล้ว โอ้ย โอ้ยเร็ว Fixer แล้วไปชุบเซฟเร็วสิ Fixer โอ้ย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  มาเยอะมากครับ โอ้ยโอเคเตรียมพร้อมระเบิดถอยหลังถอยหลังไว้ เรียบร้อยครับ โอเค โอเคโล่งโล่งโล่งแล้วโล่งแล้วโล่งแล้วโอ้ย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 อย่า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  โอเค ออนไลน์แล้วครับออนไลน์แล้วครับไปครับต้องรีบไปฮะโอ้ยมาจังเลยนะฮะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเอากระสุนกันแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับไปครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปฝั่งนู้นนะฮะตอนนี้เราทำเครื่อง jamming device พังแล้วนะครับเราติดต่อกับศูนย์ได้ศูนย์ก็บอกว่าให้ลงไปต่อไปโรงงานของ droid นะครับไปจัดการไม่ให้ droid เขาผลิตกองทัพออกมาสู้กับกองทัพโคลนนะครับผม Let's go people Let's go people โอเค ไปครับเราต้องปีนไต่ไปนะฮะ The heart of the machine ไปลงกันล่างกันเร็ว โอเคครับผมพร้อมนะครับ รู้สึกว่าเราได้รับการเคลื่อนไหวมาอยู่แถวๆนี้นะต้องระวังตัวให้เรียบร้อย โอเคทั้งท่อนี้จะพานายไปโรงงานโอเคครับ คือฉันไม่สามารถอ่านได้ว่าข้างล่างนี้มีอะไรบ้างยังไงก็ระวังตัวด้วยนะ รู้สึกว่าข้างล่างนี้น่าจะมี warrior เยอะเลยครับโอ้ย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 ระวังหลบหลบเร็ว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 เดี๋ยวเราจ้างให้พวกเขาเป็นหน่วย sniper ครบ3คนกันครับ07 07ล่วงเซฟเซฟปะโถเอ้ยเซฟ โถเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ Geonosian พวก Geonosian นะครับ Geonosian พวกโหดนะฮะ พวกที่แบบว่า มีอาวุธโหดร้ายนะฮะอ๋อ เฮ้ย62 62หลับ62หลับปะโถ โอ้ยโถยโถยโถยฉันชุบเอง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  ไปก่อนแล้วไปก่อนเร็ว เร็ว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 ต้องใช้ sniper ยิงเขานะครับ โอ้ย โอ้ย07ล่วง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  เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมโอ้ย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 เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยตายกันเหมือนเกือบหมดทั้งทีมมั้งเนี่ยฮะ โอเคโอ้ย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 เอาตายตายโถ่เอ้ยไอ้หนู ไอ้หนูเร็ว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 ชุบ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 ก่อนเร็วชุบเร็วชุบเร็วชุบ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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยชุบเร็วชุบเร็วชุบเร็ว โอเค thank you thank you โอเค thank you หลายๆช่วย save ก่อนช่วย save ก่อน62 62ช่วย save เราสกอตโอเค โอเคครับโอเคครับโอ้ยโหดมากโหดมาก Fixer Fixer ช่วยไว้โอเคตอนนี้เซฟถูกช่วยแล้วครับเซฟถูกช่วยปุ๊บเราให้สกอตสกอตสกอตไป heal ก่อนสกอต เอาเซฟเอาเซฟเอาจะเอาสกอตหรือเซฟเซฟไป heal ก่อนเซฟ โอเค ระหว่างนี้เราให้ 6 2 62 สกอตนะครับเป็นหน่วยจัดการ sniper ก่อนครับแป๊บนึงครับ โอเคครับตอนนี้เราให้ยกเลิก62นะฮะไป heal นะครับ เซฟไปอยู่นั้นเซฟ โอเคครับ โอเคฮะเราต้องไม่ให้เขายิงนะฮะ อย่าขึ้นเครื่องอย่าขึ้นเครื่อง โอเคครับเรียบร้อยครับ โอเคเยี่ยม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 สกอตตอนนี้เร็วเดี๋ยวขอฮิวแป๊บหนึ่ง โอเคครับทำไมพวกเขาไม่ตายสักทีอ่ะ โอเคครับใจเย็นเดลต้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคโอ้ยมันขึ้นเครื่องแล้วมันขึ้นเครื่องแล้วอย่าให้มันขึ้นเครื่อง เรายิงตรงนี้กันโอเค ไม่ขึ้นเครื่องแล้ว โอเคครับเรายังผ่านไปไม่ได้นะฮะรู้สึกว่าต้อง วางระเบิดตรงนี้นะครับเพื่อให้เราผ่านไปได้นะครับ07เอาไม่เอาไม่เอาสกอต เร็วเร็วเร็ววางระเบิดสกอต โอเคเร็ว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 โอเคสกอตเตรียมตัวแล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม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 คุ้มกันด้วยครับ ได้เลยสกอตไม่ต้องห่วง ใกล้แล้วครับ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 โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะให้เซฟออกมาก่อนนะฮะรู้สึกว่าระเบิดที่สกอตวางจะโดนเซฟนะครับ มานี่ก่อนเร็ว form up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  เร็ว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 ระเบิดจะวางแล้วโอเคถอยไป go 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 ไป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  ไป search and destroy ไปไปบวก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  โอ้ยมาเยอะมาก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 โอ้ยมาเยอะโอ้ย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 มาเยอะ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  โอเค07 sniper โอเค62 sniper เร็วเร็วเร็ว โอเคครับ40วางระเบิดเร็ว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  โอ้ลุ้นลุ้นลุ้น โอเคไปไป go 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 เราเป็นหัวหน้าฮะต้องสั่งลูกน้องครับใช้ลูกน้องให้เป็นประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากลูกน้องนะครับผม โอเค ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ just a few more ระวังระวังระวัง upper head โอเคถอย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 ไปถอยไป Fixer ถอย โอเคครับ ยกเลิกไปเร็วไปเร็ว โอเคครับ07เอ้ย40มาเร็ว โอเคครับ เราจะให้โอ้ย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 
Man that turret, Delta.
62 ขึ้นเครื่องยิงปืนเร็ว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 
Begin snipe maneuver, Delta.
07 sniper เร็ว โอเคครับ โอ้ยรู้สึกโอ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมากโอ้ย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 เร็ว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 โอ้ยตัว Warrior Elite ขึ้นมาฮะ ระวังนะฮะ โอเคครับ โอเคฮะเราให้ Scorch ขึ้นเครื่องยิงปืนระเบิดแล้วนะครับหวังว่าคงไม่เป็นอะไรนะฮะ07 save save ใกล้ตายแล้ว save
Pack it up, Delta.
save ไปไป save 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 ไปไป ฮิวก่อน save
Initiate vector procedures, Delta.
โอเคฮะ โอเค
No way across.
โอเคครับ
Looks like we're gonna have to make our own bridge.
รู้สึกว่าไม่มีทางไปนะฮะเราต้อง
A well-placed bomb at the bottom of the spire might create a bridge.
สร้างสะพานเองนะครับ โอเคครับ โอเคฮะโอเคฮะเราให้07 07 07 คุ้มกันฉันด้วย
Delta Squad, let's take it down from here.
เดี๋ยวฉันจะวางระเบิดเองไม่ต้องห่วง โอเคครับ เราจะวางระเบิดนะครับโอเคครับ โอเค วางระเบิดแล้ว เต็มตัวเต็มตัวสร้างระเบิด โอเค โอเคครับ เรียบร้อย เสร็จสิ้นเฮ้ ปืนอะไรครับเนี่ย วู้ Elite Beam Weapon นะครับ
Looks like a Geonosian beam weapon.
โอ้ ได้ปืนของเขามาด้วยฮะ Geonosian นะครับโอเควางระเบิดก่อนเร็ว
Get clear!
ถอยไป เรียบร้อยครับโอเคฮะเราให้ Fixer ออกมา ฮิวกันครับ
Abandon position, Delta.
เรียบร้อยครับ
Use some bacta, but that'll do nicely.
เยี่ยม เราสร้างสะพานเพื่อที่จะผ่านเขาไป เนื้อแล้วผ่านเข้าไปโรงงานของเขาแล้วนะครับ Let's go let's go people โอเคครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้สนุกจริงๆเลยฮะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Star Wars Republic Commando นะครับแล้วอย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้เล่นไปพากย์ไปอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งที่เราได้ทำสิ่งที่ผมรักนะครับรู้สึกชอบมากๆก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบด้วยครับผมแล้วเจอครับบ๊ายบายครับ